ฌานนี่สำคัญ คนมีฌานมันจะพัฒนาตัวเองมันจะ จิตดีมันจะ มองออกเห็นช่องทางรู้เห็นตามความเป็นจริง อะไรเป็นโทษก็หารู้ว่ามันเป็นโทษโลด อะไรเป็นประโยชน์ก็รู้เพราะมันเห็น มันเข้าไปสัมผัสจับต้องทั้งโทษทั้งคุณทั้งโทษมันก็เลยรู้ คุณมันก็สัมผัสเป็นโทษก็สัมผัสเป็น ส่วนคนไม่มีฌานมันไม่รู้จัก มันรู้จักแต่อย่างเดียวที่มันเคยเป็นเคยอยู่เคยอยู่อย่างไรก็เป็นอยู่อย่างนั้น เหมือนคนไม่เคยเข้าห้องเอแล้วดูว่าโลกอันนี้มันก็เท่ากันนี่แหละ นี่แหละพอเข้าห้องเอเป็นก็รู้จักเออมันปรับอากาศปรับได้ ปรับให้อุ่นก็ได้ปรับให้เย็นก็ได้ นี่แหละถ้ามันร้อนก็ปรับให้มันเย็นถ้ามันหนาวปรับให้มันอุ่น มันปรับได้